สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ อาหารเย็นวันนี้ไม่น่าเชื่อครับท่าน วันนี้มีลาบเป็ดสุดยอดเลยนะครับ ลาบเป็ดอันนี้เป็นลาบเป็ดของโชคชัยนะครับ เป็นลาบเป็ดที่ขึ้นชื่อมากๆ ถ้าไปโชคชัยได้กินลาบเป็ดร้านนี้จึงจะถือว่าไปถึงนะครับท่าน ถ้าไม่ได้กินก็แสดงว่าท่านไม่ได้กินนั่นเองนะครับ ไปไม่ถึงโชคชัย ถ้าไปโชคชัยต้องได้กินลาบเป็ดร้านนี้ บอกตรงๆเลยว่าของเขาดีจริงๆ หอมเตะจมูกนะครับ ลาบเป็ดรสเด็ดของโชคชัย ต้องกินให้ได้ ใครไม่ได้กินถือว่าผิด มากินด้วยกันนะครับ นี่คืออาหารมื้อเย็นของหนุ่มโสด น่าสงสารมาก กินคนเดียว น้ำตาจะไหล อีกหนึ่งเมนูที่พลาดไม่ได้เลยครับท่าน ตลาดโชคชัยมาทีไรต้องสั่งทุกที่ นี่เลยครับ หมี่กะทิ ของเจ้านี้อร่อยมาก หมี่กะทิต้องกินกับนี่เลยครับ ปลีกล้วย แล้วก็ผักกุยช่าย แล้วก็ถั่วงอกนิดหน่อย รับรองได้เลยนะครับ ถ้าใครได้รับประทานหรือได้ตักเข้าปาก ผัวกินหน่อยอร่อยถึงเมีย ประมาณนั้นนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับ มาตลาดโชคชัยต้องได้ชิมนะครับ หมี่กะทิรสเด็ดรสแซ่บอย่าบอกใคร นุ่มละมุนลิ้น กินคนเดียวไม่อร่อยครับ หาเพื่อนกินอยู่ มากินด้วยกันนะครับ รับรองอร่อยเลิศ และที่สำคัญวันนี้ โอ้โห อาหารเยอะเหมือนจะทำบุญ กินคนเดียว แต่ว่าอาหารเฟี้ยวฟ้าวมากเลยนะครับ วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณยายข้างบ้าน เอามาฝาก คอหมูย่าง อันนี้รสเด็ดจริงๆครับ ไม่ต้องจิ้ม หมักอย่างดี เข้าเครื่อง รับรองได้เลยว่าใครได้ชิม อร่อยเลิศ อร่อยจนต้องร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว แซ่บ กินเปล่าๆ ถือว่าอร่อยแล้ว แต่พอเจอน้ำจิ้มเข้าไปสิครับท่าน โอ้โห เห็นสวรรค์รำไรกันเลยทีเดียว ดูสิครับ น้ำหยดติ๋งๆ อร่อยมาก อร่อย อร่อยสุดคำบรรยาย ไม่รู้จะบรรยายเป็นภาษามนุษย์ยังไง คำว่าอร่อยเกินคำบรรยาย คำว่าอร่อยเกินคำบรรยายใช้กับคอหมูย่างโชคชัยได้เลยครับท่าน หลังจากที่ดื่มด่ำกับอาหารรสจัดจ้านไปแล้ว ล้างปากด้วยนี่ครับท่าน กล้วยบวชชีนะครับ กล้วยบวชชีหรือนารีจำศีลนั่นเองนะครับ รับรองได้เลยว่าไม่ต้องกินเยอะครับท่าน สักสองคำสองชิ้นก็พอแล้ว กล้วยบวชชีเจ้านี้ กะทิเน้นๆ กล้วยเน้นๆ คำเดียวอยู่ สุดยอดมากเลยครับ เป็นนารีจำศีลที่อร่อยมากๆ เห็นแล้วกินแล้วอยากเข้าพรรษาจริงๆ เลยเชียว อร่อย อร่อยมากๆ มากินข้าวด้วยกันนะครับ ตอนนี้กำลังหาเพื่อนกินข้าวอยู่ เหงาครับท่าน มีแต่ไอ้ B1 ร้องเหมียวเหมียว สงสัยอยากกินด้วย กินข้าวด้วยกันนะครับ ท่านใดที่มีอาการปากจืดลิ้นกร่อย กินอาหารไม่อร่อย ไม่รู้รส ท้องอืดไม่ตด และเป็นกรดในกระเพาะ กระดูกเปราะฟันปวด และเป็นประหลวดในลำไส้ อันนี้เลยครับช่วยได้ มะขามอ่อนกินกับปลาจ่อมเล็กน้อย รับรองอร่อยรส <laughs> อยากให้ทุกท่านมาชิมด้วยกันนะครับ มาเข็ดฟันด้วยกัน รับรองได้เลยนะครับ มะขามอ่อนเจ้านี้ เปรี้ยวจริงครับ สุดยอด สุดยอด กินแล้วตาสว่าง